Rama Health Talk.
มาแล้วนะครับกับ Rama Health Talk นะครับซึ่งทุกวันจันทร์เนี่ยเราก็จะนำเสนอในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ ซึ่งจริงๆแล้วอย่างที่หลายๆคนรู้กันนะว่ามันมาได้ไม่ใช่คนธรรมดาดาราศิลปินหรือบางคนโหเหล่าเซเลบเขาก็เจอเจอเหมือนพวกเราเนี่ยแหละนะฮะบางทีหนักกว่าด้วยแต่ว่าเขาจะมีวิธีการรับมืออย่างไรก็มาแชร์กันนะฮะวันนี้เป็นคิวของนี่ผู้ประกาศข่าวสาวคนดังนะจากทางย่านพระรามสี่นะฮะก็คือน้องไบรท์นั่นเองครับคุณพิชญทัฬห์
ค่ะ ค่ะ
จันทร์พุฒนะครับซึ่งแหมหลายคนก็จะรู้จักเธอน้องไบรท์เนี่ยในฐานะหวานใจของหนุ่มโตศักดิ์สิทธิ์นะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาพูดเรื่องความรักเขาจะมาพูดคุยว่าเขาเคยเป็นอาการบ้านหมุนซึ่งหลายคนเคยเป็นนะแต่ว่าเขาจนไปตรวจเนี่ยมันน่ากลัวมากเพราะมันมาจากตะกอนหินปูนในหูชั้นในเนี่ยหลุด
ค่ะ อา ค่ะ จริงๆภาวะบ้านหมุนก็เกิดได้จากหลายสาเหตุนะคะแต่หินปูนหลุดเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสาเหตุหนึ่งที่เจอได้นะคะ
ครับผม
แล้วก็จริงแล้วเนี่ยภาวะบ้านหมุนก็เจอเยอะในผู้สูงอายุนะคะแต่ปัจจุบันเราก็เห็นว่าอายุน้อยอย่างคุณไบรท์ก็ไม่เยอะหรอก
ครับผม อือฮึ
นะ ก็เป็นกันมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ภาวะบ้านหมุนเนี่ย เอ่อ ความน่ากลัวของมันคือบางทีมันเป็นไม่รู้ตัว
อ่า
ปุ๊บปั๊บเป็น แล้วบางทีเรายืนอยู่ทีมันล้มจะวิงเวียนหน้ามืดเลยก็มีได้นะคะ
ครับผมนะอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้องไบรท์เนี่ยเขาเจอปัญหานี้ได้อย่างไรแล้วเขาไปตรวจพบอะไรยังไงแล้วแก้ปัญหานี้ยังไงนะฮะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งทางเผื่อหลายคนเนี่ยเอ๊ะอาจจะคุ้นๆกับเราจะได้รีบไปหาสาเหตุนะฮะอ่ะไปรับชมกันได้เลยครับ
คือสี่ทุ่มยังไม่หลับ แล้วพอเราไม่หลับอ่ะก่อนหน้านั้นอ่ะเราเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมานอนอยู่นะคะนอนอยู่บนเตียงแล้วก็อ่านข่าวอะไรอย่างเงี้ยเรานอนไม่หลับก็เลยอ่านข่าวอ่านอะไรในโทรศัพท์มือถือเสร็จแล้วก็ปิดโทรศัพท์แล้วอ่านอนดีกว่าต้องพยายามหลับแล้วละสี่ทุ่มแล้วเพราะว่าต้องตื่นตีสองไปทำงานก็จังหวะแบบเหมือนเราพลิกข้างเราเราตะแคงอยู่ข้างซ้ายตะแคงข้างซ้ายปุ๊บจังหวะแบบพลิกไปข้างขวาปุ๊บไปอย่างเงี้ยพลิกปุ๊บคือหมุนเลยอ่ะแล้วทีแรกอ่ะเข้าใจว่าเราอ่ะจะเป็นลมเพราะว่าเรากินข้าวเย็นตั้งแต่ประมาณแบบห้าโมงเย็นสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยแล้วตอนนั้นมันสี่ทุ่มแล้วเอ้ยสงสัยแบบน้ำตาลตกสงสัยแบบเราหิวข้าวอะไรเงี้ยเอ้ยเหมือนเป็นลมเพราะว่าเหมือนนอนไม่พออะไรเงี้ยหรือเปล่าก็เลยพยายามลุกขึ้นแต่ระหว่างนั้นอ่ะพอมันหมุนเนี่ยเหมือนกับพอมันหมุนวืบวืบวืบมันสมชื่อมันเลยนะบ้านหมุนน่ะเหมือนโรคบ้านหมุนนะคะพอมันหมุนหมุนหมุนเงี้ยใช่ไหมคะพอมันเหมือนได้ตำแหน่งแป๊บนึงอ่ะมันจะหยุด มันจะหยุดหมุนอ่ะไบก็ลุกขึ้นมาแล้วไบก็หาของกินก็กินน้ำผลไม้กินลูกอมพอคิดว่าตัวเองน้ำตาลตกก็แบบกินกินกินเข้าไปเลยปรากฏพอกินอ่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือแบบลมในท้องทีนี้เราแบบจะอ้วกแล้วก็พอล้มตัวลงมานอนใหม่อ่ะ มันก็ยังเป็นอยู่ ทีนี้มันเริ่มหนักข้อขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าทุกรอบของการหมุนเริ่มมีท้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเหมือนคนจะเป็นลมอ่ะแล้วมันเหมือนแบบวืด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 อย่างเงี้ยรอบการหมุนแล้วก็เหมือนถ้าเราขยับเมื่อไหร่อ่ะทีนี้เริ่มหนักแล้วขยับเมื่อไหร่คือหมุนทันทีสมมติถ้าเรานอนตรงๆอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพอเราขยับหัวไปทางซ้ายปุ๊บหมุนเลย แล้วพอมันนิ่งปุ๊บแป๊บนึงเราขยับมาตรงหมุนอย่างเงี้ยเออก็จึงคิดว่า น้ำแดงดีกว่าก็เลยโทรไปบอกให้แม่บ้านช่วยชงน้ำแดงขึ้นมาเขาก็ชงน้ำแดงขึ้นมากินไปก็กินน้ำแดงปรากฏว่าอาเจียนก็เหมือนแบบต้องคลานไปห้องน้ำอ่ะเพราะว่าระหว่างนั้นมันเวียนหัวมากคือมันเหมือนทั้งเวียนหัวแล้วก็จะอาเจียนด้วยใช่แล้วท้องก็จะเหมือนคือมันหมุนหมุนหยุดหยุดมันมีช่วงหมุนแล้วมันมีช่วงหยุด มันเหมือนกับเราอ่ะจะอาเจียนแล้วเหมือนกับเราอ่ะจะถ่ายด้วยอ่ะทั้งบนทั้งล่างทีนี้ก็เริ่มแบบเริ่มเกิดความกลัวขึ้นมาเพราะเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรมันเป็นโรคใหม่สำหรับไบร์ทมากมันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนก็เลยไปอาเจียนในห้องน้ำเสร็จแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็โทรศัพท์ ทีนี้โทรคือมันต้องมันต้องมันต้องนึกภาพตามว่าเหมือนกับเราอะนอนอยู่แล้วขยับไม่ได้อะเหมือนพอหมุนจนได้ที่ไบร์ทนะจิกหมอนอย่างเงี้ยระหว่างมันหมุนอะ พอมันวืดวืดในท้องด้วยพอมันได้ที่ปุ๊บเราก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ มองก็แบบไม่ได้อะมันเวียนหัวมากค่ะเขาก็เล็งๆเงี้ยแล้วก็กดโทรเพราะว่าเช้าเช้านั้นรู้ตัวแล้วว่ามาทำงานไม่ได้แน่นอนอืมทีแรกคิดว่ามันจะดีขึ้นแต่มันเหมือนหลับๆตื่นๆอย่างเงี้ยมาจนถึงเที่ยงคืนแล้วปกติตีสองต้องมาทำงานใช่ไหมคะก็เลยเริ่มกดโทรศัพท์แล้วก็บอกคนใกล้ตัวบอกน้องทีมงานแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเออเราไม่รู้เป็นอะไรแล้วระหว่างนั้นนะตลกมากคือพยายามที่จะขยับขาและแขนตัวเองว่ามันมีอาการทางสมองหรือเปล่าเหมือนเราจะถูกปลูกฝังว่าถ้าเรามีอะไรกับสมองเราจะอ้วกเราจะต้องอาเจียนอะไรเงี้ยแล้วมันมีอาการแบบนั้นตลอดเวลาแล้วมันเหมือนหมุนหมุนเฮ้ยในหัวเรามันมีอะไรหรือเปล่าแขนเราขยับได้หรือเปล่าขาเราขยับได้ไหมเรากระพริบตาได้หรือเปล่าเพราะว่าพอดีเพื่อนไบร์ทอ่ะเพิ่งจะเป็นปลายประสาทอักเสบอ่ะ แล้วเขากระพริบตาไม่เท่ากันสองข้างมาจากการที่เขานอนไม่พอนอนดึกเออไบร์ทก็พยายามแบบกระพริบตาแล้วดูว่าเฮ้ยมันพร้อมกันหรือเปล่าเออแขนเราขยับได้ไหมขาได้ไหมเออก็ก็ยังได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายก็ไปโรงพยาบาลทีนี้ก็ไปที่ห้องฉุกเฉินใช่ไหมคะนั่งรถเข็นไป ระหว่างนั้นน่ะไบร์ทไม่คิดเลยนะว่าไบร์ทจะแบบเป็นขนาดนี้คือไบร์ทนอนอยู่บนเตียงห้องฉุกเฉินใครมาจับเตียงแบบนิดนึงอ่ะให้มันเกิดความโคลงเคลงไม่ได้เลยมันจะเหมือนอย่างเงี้ยเงี้ยคือแค่แค่แบบพยาบาลมา แล้วแบบเป็นไงคะมาจับที่แขนปุ๊บใช่เรารู้สึกแบบโคลงเคลงแล้วแบบ เออสงสัยต้องรบกวนว่าอย่าโดนที่เตียงสักพักคุณหมอห้องฉุกเฉินมาตรวจก่อน เขาก็จะให้เราดูนิ้วเหมือนเงี้ยค่ะเราดูนิ้วตาเราไปตามนิ้วหรือเปล่า มองไม่ได้เลย <laughs> ไม่ได้เลยใช่คนนั้นปุ๊บเออไม่ได้แล้วค่ะ คือมันเวียนหัวมากค่ะจะตะแคงจะหงายจะอะไรเวียนหัวตลอดเวลาช่วงที่มันไม่หมุนคือเราจะเวียนหัวแต่ถ้าช่วงหมุนเนี่ยคือเหมือนกับเราเหมือนเป็นศูนย์กลางอะแล้วทุกอย่างรอบตัวเราอะหมุน ก็จะมีคุณหมอที่มาดูแลเฉพาะทางด้านทางนี้เขาก็จะตรวจก่อนว่าเราเป็นโรคนี้แน่ๆหรือเปล่าด้วยการมันจะมีท่า ให้เราไม่แน่ใจว่าคุณหมอแต่ละที่การวินิจฉัยอาจจะต่างกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะอันที่คุณหมอใช้ก็คือให้ไบร์ทนอนไหล่สูงกว่าหัวคือหัวต่ำเอาหมอนมารองแล้วก็จับหัวเราอะค่ะพลิก แล้วดูว่ามันหมุนไหม โดยที่วิธีการรักษานี้ตามที่คุณหมอเล่านะคือเขาจะดูจากที่ลูกตาเราค่ะตาดำเราอ่ะมันจะหมุนติ้วติ้วติ้วเลยแต่ตัวเราไม่รู้สึกนะว่าตาเราอ่ะหมุน แต่ว่าถ้าคนเป็นโรคนี้คือตะกอนในหูหลุดอ่ะ เวลาที่หมุนอ่ะเวลาที่เราเห็นบ้านหมุนคือตาเราอ่ะหมุนติ้ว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 อย่างเงี้ยทีนี้พอคุณหมอเขาลองตรวจใบใช่ไหมคะเรานอนให้ไหล่สูงกว่าหัวคือหัวต่ำแล้วก็จับหัวเราตะแคงไปทางข้างขวาคือมันต้องดูด้วยว่าข้างไหนหลุด พอพลิกไปทางขวาปุ๊บหมุนติ้วติ้วติ้วตาเราก็หมุนอ้าวใช่แล้วอ่ะหมุนซ้ายติ้วติ้วติ้ว ซึ่ง กลายเป็นว่าเหมือนหลุดสองข้าง <laughs> คือบางคนมันจะเป็นแค่ข้างเดียวใช่ไหมแต่ใบหมุนทั้งสองข้างเลยอ่ะเหมือนแบบหมอจับใบไปข้างขวามันก็หมุนจับใบไปข้างซ้ายมันก็หมุนอะไรเงี้ย ก็เริ่มการทำกายภาพเลยในเช้าวันนั้นมันก็จะมีท่าประจำ ของ สมมุติว่าหนึ่งท่าเนี่ยในในหนึ่งรอบในหนึ่งรอบอาจจะมีสักประมาณหกท่าโดยที่วิธีการทำกายภาพอ่ะมันจะเรียกว่าเหมือนแบบเกิดขึ้นแบบ suddenly อะค่ะเกิดแบบเร็วอ่ะหมายถึง เขาจะผลักเราแบบเร็วๆอ่ะอย่างเช่นจับให้เรานั่งแบบเร็วจับให้เรานอนแบบเร็วจับเราตะแคงแบบเร็วตะแคงเขาจะมีองศามีท่าของมันคุณหมอเป็นคนทำให้ทั้งหมดเพื่อให้ตะกอนที่ออกมามันกลับเข้าไปในที่ของมันคุณหมอก็ทำไว้ไปรอบที่หนึ่ง ยังหมุนอยู่ไหมเขาก็เช็คดูโดยที่จะดูว่าตะกอนเข้าหมดหรือยังเนี่ยเขาดูจากตานะคะอย่างที่บอกว่ามันหมุนตามันหมุนใช่ไหมทีนี้ถ้าเกิดทำกายภาพแล้วมันเข้าไปแล้วอะตาเราจะนิ่ง อืมตอนเช้าไบร์ททำกายภาพทั้งหมดสามรอบ ยัง เข้าไปบางส่วนเพราะมันเหมือนเวลาเขาจับเราเช็คดูอ่ะมันเหมือนเรายังเห็นหมุนหมุนอยู่คุณหมอก็อ่ะไม่เป็นไรพักก่อนเพราะว่าวันนี้ทำเยอะแล้วแต่นี่ถือว่าดีมากแล้วคุณหมอบอกอาจจะด้วยไบร์ทยังเด็กจับคอจับอะไรเพราะมันต้องแบบเกิดแบบเร็วๆอะค่ะทำเร็วๆจับนั่งจับนอนเขาจะจับหัวเราเงี้ยค่ะจับพลิกซ้ายจับพลิกขวาจับสี่สิบห้าองศาจับคว่ำอะไรเงี้ยมันมีท่าของมันอะ เออซึ่งระหว่างนั้นเราจะหมุนตลอดเวลานะคะมันเหมือนต้องอดทนน่ะแต่ไบร์ทโชคดีตรงที่ว่าวันแรกเนี่ยที่เข้าไปปุ๊บคุณหมอลองทำคือดูรูปการแล้วเออมันน่าจะแบบทำกายภาพต่อได้คุณหมอก็เลยทำให้เลยตอนเช้าก็เลยทำไปเลยแบบสามรอบพอทำครั้งสุดท้ายปุ๊บเนี่ยคุณหมอว่าโอ้ตานิ่งแล้ว yes ก็คือมันกลับเข้าไปหมดแล้ว พอกลับเข้าไปหมดเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังและอย่าทำอะไรเร็วๆจริงๆช่วงนี้ใบก็ยังระมัดระวังตัวเองอยู่นะหมายถึงแบบใบไม่หันเลยเพราะว่าเข็ดอะเรียกว่าเข็ดกับการแบบมันออกมามันทรมานเดี๋ยวนี้เวลาใบนอนตอนกลางคืนอะสมมติถ้าใบตะแคงซ้ายอยู่ใช่ไหมคะใบจะต้องนอนกลับมานอนหงายก่อนช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หลังจากที่มันเข้าไปแล้วอะค่ะก็ต้องระมัดระวังเรื่องการแหงนหน้าหรือก้มหน้าคุณหมอจะบอกเพราะว่ามันอาจจะมีโอกาสกลับออกมาได้อีกคือเข็ดอะเอาจริงนะใบรู้สึกเข็ดเพราะว่ามันเป็นโรคที่ทรมานใครเป็นแล้วทรมาน
ก็เกิดขึ้นได้กับจริงๆทุกวัยทุกเพศทุกวัยนะฮะขอบคุณน้องไบรท์อีกครั้งหนึ่งด้วยนะฮะที่มา
ค่ะ อืมเล่าละเอียดมาก เห็นภาพเลยนะคะ
เราอยู่ตรงนี้เราก็ลุ้นกันแบบเมื่อกี้แอบคุยกันข้างหลังว่า
เราจะเป็นไหมเนาะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
เราจะเป็นแล้วมันกลับเข้าไปเองหรือเปล่าอ่ะแต่แน่ๆเลยเดี๋ยวเบรกหน้าเรามาคุยกับผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้กันดีกว่านะฮะพร้อมวิธีรับมือนะฮะว่าถ้าเกิดภาวะบ้านหมุนขึ้นมาเนี่ยโอ้โหเราจะต้องทำยังไงติดตามกันให้ดีอีกครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ